ประธานวุฒิสภากำชับสวลงพื้นที่ดูแลชายแดนไทยกัมพูชา ประธานวุฒิสภากำชับสวลงพื้นที่ดูแลชายแดน ระดมช่วยเหลือประชาชนและทหาร พร้อมเปิดศูนย์บริจาคโลหิตช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ ปัดวิจารณ์ภูมิธรรมนำทีมเจรจาที่มาเลเซีย นายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภา ย้ำถึงบทบาทของวุฒิสภาท่ามกลางวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชาว่า แม้หน้าที่หลักในการช่วยเหลือจะเป็นของฝ่ายบริหาร แต่ฝ่ายนิติบัญญัติก็มีบทบาทสนับสนุนในด้านการประสานงานเสนอและแนะนำแนวทางเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนโดยกำชับให้สมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่ตามภูมิลำเนาเพื่อดูแลทุกสุขของประชาชนและสะท้อนปัญหาให้รัฐบาลรับทราบเพื่อเยียวยาอย่างเร่งด่วนประธานวุฒิสภาระบุว่าวุฒิสภาได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือหลายด้านเช่นสนับสนุนการจำหน่ายทุเรียนจากพื้นที่ชายแดนที่ไม่สามารถค้าขายได้ตามปกติรวมถึงการระดมเงินบริจาคจากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาเพื่อจัดหาอาหารและของใช้จำเป็นโดยเน้นการลงพื้นที่ที่พร้อมทันทีไม่รอความพร้อมทั้งหมดนายมงคลยังกล่าวถึงเสียงสะท้อนจากชาวบ้านในศูนย์อพยพว่าทุกคนต้องการให้สถานการณ์สงบโดยเร็วไม่อยากให้เกิดการสูญเสียและอยากกลับบ้านโดยเร็วที่สุดพร้อมปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นต่อกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีนำทีมเจรจาหยุดยิงที่มาเลเซียโดยมองว่าเป็นหน้าที่ของผู้ที่มีอำนาจที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้สำนักเลขาธิการวุฒิสภายังได้เปิดศูนย์บริจาคโลหิตเพื่อสำรองเลือดช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะโดยมีพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิสภาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่ร่วมบริจาคและรับสิ่งของเพิ่มเติมเช่นนมเด็กผ้าอ้อมเด็กและผ้าอ้อมผู้ใหญ่ซึ่งขาดแคลนอยู่ในศูนย์อพยพต่างๆทั้งนี้ประธานวุฒิสภาย้ำว่าในวันนี้มีการประชุมลับของวุฒิสภาเพื่อหารือแนวทางแก้ไขปัญหาความขัดแย้งชายแดนอย่างรอบคอบ